โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ทบทวนบทเรียนเรื่อง หน้าที่ของอวัยวะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งรับผิดชอบโดยคุณครูพจนีตั้งอิทธิโภไคย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ teacher ปานะคะ วันนี้ teacher ปาจะพาเด็กๆ มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าหน้าที่ต่างๆของอวัยวะนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
น้องๆรู้ไหมคะว่า ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆเรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่อะไรบ้าง ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆอยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะแล้วนะคะ ตา มีหน้าที่อะไรคะ มองเห็นสิ่งต่างๆ จมูก มีหน้าที่อะไรคะ หายใจ ดมกลิ่น วันนี้ teacher ปาขอฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆเขียนหน้าที่ของอวัยวะที่เด็กได้ดูไปแล้วนะคะ มาสามข้อนะคะ แล้วส่งที่ teacher ประจำชั้นนะคะ แล้วไปติดตามในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ